เอาละครับครึ่งทางครับ แหมสองยกที่ผ่านมานี่ใส่กันยับเลยครับ เล่นเรือตกยางออกแล้วครับฝ่ายแดงครับจอมยุทธครับ
โอ้โหจังหวะดักแทงสวย จอมยุทธ เจริญสุขไม่สนตอนนี้อาศัยร่างกายอาศัยความแกร่งพยายามจะเบียดปล้ำในตีเข่า จอมยุทธก็ยังไล่แขนยังสู้ได้ดีนะครับเกมการชกตอนนี้นี่ถือว่ายังคู่ขี้สูสีนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งสิ้นคู่นี้อยู่ที่ว่าใครจะยืนระยะได้ดีกว่ากันแต่ว่าจอมยุทธจังหวะปล้ำใน อ้าวตอนนี้เป็นทางเจริญสุขที่ล็อกและดูว่าแข็งแรงได้เปรียบด้วยครับ
แม่สลับมุมสลับฝั่งกันแล้วครับสองยกก่อนหน้านี้ครับในดูทางด้านจอมยุทธแข็งแรงมากแต่ว่ายกนี้ครับ แม่เจริญสุขนี่เดินใช้ความแข็งแกร่งครับดูครับฝ่ากำแพงเข้าไป มีศอกด้วยครับทางด้านของจอมยุทธก็พยายามจะล็อกแล้วก็ตั้งกำแพงคาไว้ครับ
โอ้โหวงในนี่ตอนนี้แลกกันสนุกเลยแล้วก็ชนอย่างเดียวอย่ายุบอย่าย่นนะครับ เจริญสุขบอกเบียดเข้าหาอย่างเดียว จอมยุทธอาศัยมาดูวงในพยายามจะเคลียร์แทงสู้ ดูตั้งกำแพงหน้าไว้โอ้โห แล้วก็โดนแทงขวาไปดื้อๆเลยแล้วก็มีศอกอีกนี่แหละครับอาวุธมวยนี่ถือว่าหลากหลายจริงๆเจริญสุข
สนุกแล้วครับยกนี้เจริญสุขไม่โอ้ยเดินไปชนเข่าครับแต่ว่ามีจิ้มเข่าขวาขึ้นเหมือนกันเอามาดูครับ ความแข็งแกร่งครับใครจะแกร่งกว่ากันวัดกันที่หัวจิตหัวใจด้วยแล้วครับจังหวะแบบนี้ครับเพราะ
ดูว่าจอมยุทธนี่จะได้หลักเหลี่ยมมวยนะครับอาวุธมวยนี่ออกสวยงามแต่ว่าความแข็งแรงเท่านั้นเลยครับเจริญสุขนี่ยิ่งชกยิ่งแรงดูแล้วตอนนี้โอ้โหบิดเหลี่ยมล้มกลิ้งลงไปแล้วครับ
สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือการยืนระยะของทั้งสองคนแหละครับเพราะว่านี่เพิ่งครึ่งทางเท่านั้นโอ้ยศอกซ้ายแต่ว่าใช้พละกำลังไปเนี่ยโอ้โหประหลอดนี่เกือบหมดแล้วครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ไปเกือบหมดแล้วครับเพราะใส่กันไม่หยุดเลยครับ
นี่เพียงยกที่สามเท่านั้นนะครับถ้าออกอาวุธแลกกันเนี่ยโอ้โหเหมือนกับโกรธกันมาเลยครับมวยคู่นี้ มาทางด้านเจริญสุขเริ่มจะเบียดเริ่มจะปล้ำในแล้วดูว่าจะมั่นใจแล้วครับตอนนี้
ไป ดูครับยิ่งเดินยิ่งมั่นใจแต่ว่าจังหวะแรกนี่โดนเดินไปชนเข่าก่อนครับแต่ว่าหลังจากนั้นก็พยายามเร่งเอาคืนที่ครับบินตีขวาไปทีครับเจริญสุขจอมยุทธแทงแล้วคาไว้เจริญสุขขาได้ขาไปไม่สนเอาแม่จะจอมยุทธนี่ก็แทงแหลมแทงเจ็บเหมือนกันนะครับแต่ว่าจังหวะตีนี่มันน้อยไปครับ
เรียกว่าหลักเหลี่ยมเชิงจังหวะฉาบฉวยเนี่ยทำได้ดีเลยจอมยุทธลูกแทงลูกคานะครับโอ้โหเอาละครับมาดูว่าเจริญสุขจะเบียดให้จอมยุทธนี่ยุบได้หรือเปล่าถ้าไม่ยุบนี่ก็เหนื่อยแล้วครับ
เป็นเกมที่คุณภาพอีกคู่ครับอ่ะเบียดเข้าไปครับเจริญสุขอุ้ยศอกขวาครับจอมยุทธพยายามจะดักแทงแต่ว่าไม่ทันครับโดนศอกไปก่อนอ่ะ ข้างหน้าครับต่างคนต่างขวางหน้าต่างคนต่างเสียบแล้วก็ต้องต่างคนต่างพัก
เจ็ดหมื่นบาทให้กับทางด้านของจอมยุทธ
โอ้โห ว้าว
ฝ่ายแดงนะครับ
เจ็ดหมื่นก็เกือบ เกือบแสนแล้วครับมาเอาครับคนละแข้งขวากับขวาแลกกันเอามา ชนในแล้วครับจอมยุทธยกนี้นี่เดินวงในครับแม่แต่ว่าทางด้านของเจริญสุขนี่แกรัดล่างเลยครับรัดไว้แน่นเลยครับตีไม่ได้
เบียดเข้าหาตลอดโอ้รู้สึกว่าจะมีแผลแตกแล้วนะครับ โหนกแก้มนะครับข้างขวา เอาละครับไม่สนตอนนี้เบียดเข้าไปวงในยาฉีดเจ็ดหมื่นจะได้หรือไม่ได้โอ้โห
เอา
เวลาแทงก็แทงดีแทงเจ็บด้วยครับจอมยุทธมาดูกันนะครับว่าจะพลิกสถานการณ์ได้หรือเปล่า
ต้องดูแล้วครับต้องเอาลูกขยันเข้ามาช่วยด้วยแล้วครับอ่ะมาดูครับแต่ว่าทั้งคู่นี่ขยันจริงๆเอายังไงครับทางด้านเจริญสุข เพลียงพล้ำไม่ได้นะครับเพราะยกนี้นี่จอมยุทธเขามาดีแล้วก็มาแรงเหลือเกินครับ
โอ้โหได้จังหวะลูกเตะลูกแทงแล้วก็คาเอาไว้นะครับอยู่ที่การยืนระยะยืนระยะดีๆนี่ได้ลุ้นเราไม่สนนี่แหละครับยังเบียดเข้าหาเหมือนเดิม
โอ้ย ว่า
โอ้โหแข็งแรงจริงๆทางด้านเจริญสุข
แต่สิ่งที่ทางด้านเจริญสุขมีตลอดนั่นคือจังหวะศอกก่อนจ่านะครับปล้ำตีแลกกันเพลินๆครับแกมีศอกตลอดนี่ครับศอกเตะขวาแล้วก็ศอกจามเลยครับจังหวะในดู ทางด้านของจอมยุทธพยายามจะตั้งกำแพงคาไว้ครับเอาลงไม่ลงไม่ลงแล้วเป็นเรื่องได้เหมือนกันนะดูครับแม่จอมยุทธออกอาวุธแต่ละทีนี่บรรดาพี่น้องเซียนมวยในเชียร์กันสนั่นเวทีราชดำเนินเลยครับ
เรียกว่าหลักเหลี่ยมเชิงความเป็นมวยอยู่กับจอมยุทธแน่นอนคู่นี้นั่นแหละครับจังหวะออกแข้งแทงเข่าแล้วก็คาเอาไว้เจริญสุขนั้นได้ลูกแข็งแรงจากความเป็นมวยนี่ดูว่าจะเสียเปรียบจอมยุทธมาดูกันนะครับวงในว่าจะฟัดอยู่หรือเปล่าเบียดไปเรื่อยโดนก็ไม่สนนะครับโอ้โหเรียกว่าเจริญสุขนี่แข็งแรงพยายามเบียดพยายามชนตลอด
เดินต่อครับเจริญสุขนี่ครับแม่จังหวะแรกจอมยุทธมีเข่าแต่ว่าโดนหมัดหน้าสะบัดเหมือนกันอ่ะดูนายอีกที ตีเข้าไป เจริญสุขตีครับจอมยุทธก็ตั้งกำแพงคากรรมการบอกเอามานี่มานี่มานี่มาอยู่ตรงกลางก่อนครับตีกันได้ไม่ถนัด
ซ้ายโอ้โหนี่แหละครับจังหวะชิงแทงก่อนเนี่ยทำได้ดีจอมยุทธแต่ว่าวงในความแข็งแรงก็ยังคงเบียดเข้าหาตลอดเจริญสุข ไม่สนแล้วครับตอนนี้น่าจะเดินเร็วขึ้นไปแล้วมีแข้งขวานำไปก่อนนี่จังหวะเด้งตีดูครับไม่ยอมเหมือนกันจอมยุทธก็พยายามจะแทงสู้ครับ
โอ้โหทำได้ดีแล้วครับทั้งคู่ครับอู้แข้งขวาของเจริญสุขครับจอมยุทธพยายามจะโต้ซ้ายคืนแต่ว่าไม่ได้ครับอ่ะจอมยุทธตั้งรับเหมือนเดิมเจริญสุขเดินต่อเนื่องเดินไม่หยุดเบียดเข้าไปดูครับปั๊มรัดฟัดไปเรื่อย
อาวุธมวยเนี่ยดูแล้วความสวยงามเนี่ย จอมยุทธนี่แทงได้ดีแต่ว่าความแข็งแรงนี่พอโดนต่อโดนเนี่ยจำท่าจะออกอาการวอดให้เห็นแล้วครับดูครับเรี่ยวเรี่ยวแรงโดนแทงเข้าไปชุดนี้นี่โอ้โหเอาแล้วครับเจริญสุขแทงเข้าไปสองดอกนี้ทำได้ดีเลยครับเดี๋ยวมาตามกันต่อนะยกนี้จะเป็นอย่างไรโอ้โหดูว่าเจริญสุขก็ยังแข็งแรงเหลือเกินขยับหลอกล่อจอมยุทธไม่สน เบียดเข้าหาโอ้โหโดนก้านคอไปอีกแต่ยังไม่เต็มข้อนะครับ มีหมัดมีศอกเป็นคำตอบสุดท้ายอยู่แล้วครับยกนี้นี่ทางทีมงานนี่สั่งมาเป็นพิเศษเลยครับ
ทางด้านของเจริญสุขก็มั่นใจครับ จอมยุทธก็ยังลังเลอยู่ เดินเข้าไปต่อมาซ้ายเอาแล้วครับแม่หน้าสะบัดน้ำกระจายเหมือนกัน
แต่ก็ยังประมาทไม่ได้หมัดมวยอะไรก็เกิดขึ้นได้ จอมยุทธพยายามขยับเข้าหา เจริญสุขไม่ยอมเป็นเป้านิ่งแล้วตอนนี้ไม่เดินแล้วด้วยยกนี้นี่ออกมาคุมเกมด้วยความมั่นใจเลยโอ้โหดูว่าจอมยุทธเองก็เริ่มจะท้อเหมือนกันโดนไปเยอะนะครับ
โอ้โหแข้งขวาครับเจริญสุขเตะขวา แม่เตะสะดุ้งเลยครับแต่ว่าต้องชมครับทางด้านของจอมยุทธครับยังไม่ยอมครับ ยังหาโอกาสหาจังหวะให้กับตัวเองครับ เพื่อพลิกเกมครับ
โดนไปแต่ละดอกนี่สถานเลยครับ อ่ะเวลายังเหลือนะครับ อีกหนึ่งนาทีครึ่งขยับเบียดเข้าหา ดูว่าเจริญสุขเองก็คุมเกมก็ไม่ทำแล้วนะครับตอนนี้ก็คอยคุมเกมไปเรื่อยวนไปรอบเวที จอมยุทธก็ดูว่าจะเหนื่อยลงไปแล้วครับตอนนี้เกมก็ช้าลงไป เรียกว่าก็ทำหน้าที่กันได้อย่างสมศักดิ์ศรีทั้งคู่แล้วครับ ว่าสี่ยกที่ผ่านมานั้นแลกอาวุธกันเจ็บๆทั้งนั้น
คู่นี้นี่ใส่กันตั้งแต่ระฆังยกแรกดังเลยครับ กรรมการสับมือยกแรกนี่ใส่กันเลยครับต้องชื่นชมครับใช้พละกำลังเยอะมากครับคู่นี้ ทั้งสองคนก็ถือว่าทำได้ดีครับ แต่ในเรื่องของหมัดหมัดมวยในเรื่องของเกมกีฬาครับสุดท้ายแล้วต้องมีผู้แพ้ผู้ชนะแหละครับ เป็นเรื่องธรรมดาครับนี่แข้งขวาไปครับเจริญสุข แกพยายามจะไม่เอาด้วยแล้วครับพยายามจะตีชึ่งตีกันเจียงวนไปครับแต่ว่าทางด้านของ จอมยุทธนี่ยัง ยังมีความพยายามอยู่ครับ
มาดูว่าจะช้าลงไปเหนื่อยลงไปก็จริงนะหมัดนี่ก็พยายามจะต่อยเหมือนกัน โอ้โห เจ็ดหมื่น บาทนะครับถ้าชนะได้ในการชกไฟนี้ แต่ว่าเจริญสุขนี่ดูมั่นอกมั่นใจ ออกซ้ายทีขวาทียกนี้นี่ออกมาเป็นมวยฝีมือเลยนะครับสี่ยกนี่เรียกว่าเดินชนมาก่อนครับ ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วครับคู่นี้เดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับจากกรรมการทั้งสามท่านครับ ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีด้วยกันทั้งคู่แล้วครับอยู่ที่ความแข็งแรงความแข็งแกร่งเท่านั้นแหละครับคู่นี้ กรรมการรวบรวมคะแนนแล้วก็หันไปชูมือให้กับ เจริญสุขบุญลานนามวยไทยนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปอย่างสนุกดูเดือดขาดลอยท้ายๆครับคู่นี้